เงาเงาอยากโดนเหลากระบาล <laughs> ที่กูไม่เย็บผ้า ก็เพราะว่ากูได้หมด <laughs> เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นเที่ยวหมาก ป๊าดว่าแบบนี้มันสูญแล้วล่ะว่าอยากเที่ยวแล้วล่ะหมาก อยากเที่ยวลูกปืนแทน เบียร์แล้วปิโป้ อยากกินลูกโม่ว่าจานบ้าบ่มีหรอกลูกโม่มีแต่เม็ดอีโตมึงสิเอาบ่ อย่าให้สูญ <laughs> เดี๋ยว จะฝ่าไป หันซ้ายมาเบิ่งดู หันขวาหันขวา หันหน้ามาเบิ่งดูบัดนี้ เฮ้ยหน้าคือคอศอกหมานี่จักไผสิมาเอา เอาสูอันที่ยายเว้ามื้อวานนี่ยายขอโทษเด้ออันที่ยายว่าหน้าสูคือขอศอกหมาอันแหมแต่ว่าเบิ่งไปเบิ่งมามันก็คืออีหลีได้อล่ะสูยายว่าสิบ่ว่าแล้วล่ะแต่มันอดว่าบ่ได้ ก็จักว่าสิเฮ็ดจังไดเนาะสูเบิ่งบัดนี้มันบ่คือขอศอกหมาดอกยายว่าคือจังหวกเศร้าห่มนี่แม่สู <laughs> ซุ่มผู้ให้ เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นไม่ถูกหวย เฮ้ย คือวางสิวะ ซื้อหวยมันก็อยากถูกหวยตัว แต่ตอนเนี้ย ว่าอยากถูกหวยเลยล่ะ อยากถูกฉันแทนแท่น ใช่เนี่ย ใช่เนี่ย ยายเจ้าหมากให้ดูหน่อยครับ ได้ เดี๋ยวจัดให้ก่อนที่เจ้าหมาก ยายขอเจ้าลูกปืนก่อนได้บ่ ฮะ มีบ่มีบ่อยากยำลูกจากว่า เคยกันเคยกัน ลำดับแรกอะเดี๋ยวเอายาสีเขียวก่อนจ้ะยาสีเขียวก่อน สีเขียว มันนี่พูดกับว่าได้นักหรอก ยายหันมาแล้ว เอาพูดซะก่อน เอาบักมากบักมาก บักกล้วย เอาคุกอะ
ส่ำนี้ติยาย
มาซ้ำนี่ละ เป็นจะแซ่บวะ บอกยายบอกแม่เที่ยวเบิ่งเด้อแถวกับมัน ว่าจะจัดฟันยากดำปิ๊ด ดำปิ๊ดเลย มันดี
ขอดูน้ำหมากหน่อยครับ
บัง
ยาย ยาย นี่มันน้ำหมากหรือเลือด
เลือดต้ม ปล่อยรัฐบาลให้ฟังหน่อยยาย โอ้ย สิมาให้ยายปล่อยหยัง หาหม่องปล่อยยากอยู่ รัฐบาลชุดเนี่ย บริหารดีทุกอย่าง แต่ว่าคนประเทศเฮาอะสิมาโทษแต่รัฐบาล อีหยังอีหยังกะลงแต่รัฐบาล เศรษฐกิจแบบเนี่ย ยายบ่เดือดร้อนอีหยังเลย มีแต่ลุงกับลุง มีหยังก็ได้ขายหมด เริ่มตั้งแต่ขายบ้าน ขายรถ ที่ดินแปลงสุดท้ายก็เสีย ตู้เย็น เตาแก๊ส หม้อหุงข้าว บ่มีหยัง ขายดีคัก <laughs> แจ๋ว เรื่องวุ่นๆ ของวัยรุ่นเคี้ยวหมาก ฮู้บ่ว่ายายเป็นหยังคือเคี้ยวหมาก ถ้าบ่รู้ ยายสิบอก เดี๋ยว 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 ก็เพราะว่ายายสวยนั่นเด้ ยายงาม ยายน่ารัก เป็นตาฮักตาแพง <laughs> เลิศ